ไปก่อนมันจะเอาเฮา เมียมันเป็นตายานเนาะ
นาคไประบอ เฮ็ดจังใดละบัดนี้
หลังจากนั้น 9 เดือนผ่านไป นาคท้องใหญ่
ไว้แท้
เจ็บท้อง ใกล้สิคลอดบักแดง
ไป ไปผู้ใดอะเจ็บท้อง มาแม่มามาถ้าบาดถ้าเมืองเขามาเบิ่งอีน่าเจ็บท้องเลยเอาเอา
ซอยแน่
เอาเอาดีเอาดีแล้วโอ้ย เอาเอา
ซอยแน่
มาซอยกันแล้วมาซอยกัน
บ่ไหว
เป็นจังไงโอ้ย
ยายซอยนาคแน่
ใจเย็นๆ มามาเอามามามาโอ้ยตายแล้วเอาเบรกลูกเบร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 กเอา
พอแล้วพอแล้ว
ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อีนางตาย อีนางตายแล้ว อีนางตายแล้วอีนางตายแล้ว
ตายแล้ว เจ้าตกเป็นทาสของข้า เจ้าจงเป็นทาสของข้า อินาจง <laughs>
ลูกพี่ เราจะเฮ็ดจังใดกับมันดีลูกพี่
มันจะเป็นสมุนของเรา มันจงไปออกอาละวาด
ว่า
ออกอาละวาด
ออก
ให้ไทบ้านอยู่บ่ได้
อ๋อ
แม่หมอ แม่หมอเป็นคนซอยนาคบ่จ้า
มึงคิดว่ากูซอยมึงตินะ
มึงกินผิดแล้ว
แม่หมอคือเลี้ยงปลาหมอสีน้ำนี่นะ
มันเป็นผีญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
แม่น
บอกญี่ปุ่นได้อยังบ่
อีนาค ในฐานะที่กูปลูกมึงขึ้นมา มึงจะต้องฟังความกู
ฟังความลูกพี่เดี๋ยวนี้
เขาเห็นมึงตาย หมอตำแยบางอันทำขวานมึง มึงตายย้อนมัน
อีหลีบ่
มึงต้องไปฆ่ามัน
หนูต้องฆ่ามัน
แม่นแล้ว
หนูขอโตซอยอีกได้บ่
โตซอยไผ โตซอย คือบ่เห็นผู้ใด ผีผู้ไทยทำไมแพ้ว่าติ
กูนึกว่าห้ากอง
ผีจะได้จังใบของเจ้าของ
หมูมึงตีนะ
แนวเลี้ยงคอยนี่ล่ะ
นี่
นา เอานะ เป็นอย่างที่ตาสวดเป็นลูกออกบ่
กูเป็นสุดขี่สุดโตด
โอ้ยนาเอ้ย มึงก็เป็นจังซี่
โอ้ยถูกอีหลี
เดี๋ยว ไม่ตัดปาก
สรุปผู้ใดตายแทน
ตาเดียวมันการะยะบ่ถือตาเดียว
กูเอิญมึงมาซอยบ่ได้เอิญมาไห้ใส่กู
นาเอาจังไหนดีล่ะ ขั้นพี่มากกลับมาจากทหารเราสิอยู่น้ำโตจังใดนะ
น่ะ
แม่หมอกับว่าอี
มึงฟังพวกกู
เออ กูสุฟัง
สูต้องสิงร่างกันอยู่
นั่น
บักทหารผัวมึงมันบ่ฮู้ดอกมึงตาย ถ้ามึงย่านมันฮู้มึงก็ไปหาข้อชุดที่เห็นมึงตาย
ถูกต้อง
เจอกูเลย
ไปเดี๋ยวนี้
ไปจะไปเข้า
ฮ่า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  ฮ่าฮ่า
อย่าไปใส่เบอร์ละทุกกว่า คือว่าเอิ้นเขากูกว่าจน
มากมาก ตอนนี้เขากลับมาหอดบ้านแล้วแต่ว่าคือเงียบแต่เงียบมึงไหม ลูกคือสิใหญ่แล้วเนาะป่านนี้เนาะ ห้วยกับสิใหญ่เหรอตัว บ่แม่นเขาโรงเรียนหรอบ่ปะนี่
นาคเอ้ย
เอิ้นหามาก่อนนะมันอยู่ไสเดี๋ยวนี้
มึงรู้เรื่องบ่
ว่าจังไหน
ตายแล้ว
ไม่ต้องคน
กูบอกแล้วมันจะไปออกลูกอยู่หัวคันใด
แม่นหยัง
เช็ดจังไหนล่ะวะที่นี่
ตั้งแต่นั่งต่ำซื่อๆมันก็ ออกลูกเนี่ยอันนี้มันไปนั่งออกลูกหัวคันใดมันจะ
นั่นล่ะมันผิดผี
นี่หยังบัดนี้
ผีมันเป็นจังซี่ล่ะมันเห็นแล้วว่าถือบ่ควรมันไปออกลูกยังอยู่หัวคันใดไปออกอยู่ให้หน้าผมมันอึดหมอก
เจ้าสิไปไสบัดนี้
จักเดี๋ยวกูก็บอกพื้นคนกูก็ย่างอ้อมบ้านแล้วกูก็บอกไปเรื่อยๆเรื่อย
นี่หยัง ที่ยินแววๆจังไหนเอิ้นไม่ก็นะเอิ้นไม่ก็นะมาก
นาคไอ้นาคเอ้ย ไอ้กลับไปแล้ว
ไอ้มาก ไอ้มากกลับมาแล้วบ่
ปาดลูกเขาคือเป็นตาหักบักแดงลูกเขาเด้
ไปตั้งหลายเดือนแล้วเบิ่งนี่ล่ะหน้ามันคือทอง
น่าคือพออี
ลูกรอลูกพอเนาะ
หน้าคือพอ
เออ
ขามันก็เหียนแต่
มันบ่ทันได้สูง
โตมาอย่าง
อุ้ย อันบ่ได้ยินมาออกลูกก็เลยว่าสิมาขอน้องมันไปออม
อ้อมจังได้
เอา
9 เดือน 10 เดือนแล้ว
จากแล้วนึกว่ามีน้องน้องแถวนี้เนาะปกติเห็นแต่น้องงัวแม่
ไป เฝ้ากลับไปสา ก่อนโกสิคาสู่
แล้วคือว่าจะสั่นวะ
มันผิดปกติแล้วได้ล่ะ
ไอ้มา มาเมื่อยๆนั่งสะก่อน
จ๋า
หิวข้าวหิวน้ำบ่
กูว่าบ่ค่อย
เอาน้ำมาสุกันได้เร็ว
บ่ค่อยปกติปานใดวะ เป็นว่างเว้งแต่เนาะ เป็นหนาวๆเฮียนมึงไหม เอา อีนาคไปหาน้อยกินเพื่ออะไรบุเอาอีนี่อีนี่หยังอีหยังเลย
พี่นาค ไปเป็นทหารกลับมาเหนื่อยๆเดี๋ยว มูนาคนี่สินวดให้เด้อจ้า เอาพี่นาคนอนลงนอนลงเดี๋ยวที่เดี๋ยวทำหน้าที่เจนอย่าฝ่ามาเด้ออย่าฝ่ามาเด้อนาคอย่าฝ่ามาเด้อ
อันนี้หมูนาค
สู
แมนมูนาคจ้า
หมูนาคซื้อหยัง
อย่าป่าอย่าถิ่มกันเด้อกอกกุ้มกันไปดีๆเด้อเฮาอ่ะ
บ่ถิ่ม
บักอันนี้มึงก็สินอนรถบ่เขาบอกนอน
ค่อยๆเด้อ
เปิดเจอบังคับ
ระวังผีอีนางมันสิมาหลงเฮา
เดี๋ยว เจ้าบอกแม่
เอ้า แม่นผู้ใดน่ะน่ะ บักมา
เออ
มาเป็นมึงบ่น่ะน่ะ
เป็นอีหลี
อันนี้หมูนาค
เฮ้ย
ไม่ยังหรอก
บักมา
บอกมันหน่อยแม่
มึงมาเห็นอีหยังอยู่นี่
เออ
เป็นหยัง
มึงเห็นบ่ว่าไทบ้านไทเมืองเขาพากันย่านคือสิตายนี่
อีนี่มันเป็นไผ
ย่านอีหยัง ไม่เป็นอีหยังไม่หยัง
บอกมึงปากกันนี่นะ
ว่าจังได
บอก
เมียมึงตายแล้ว
เฮ้ย
แล้วบอกไปทั่วทีทั่วแดนแท้
ว้าว มาใส่ลายเมียข่อยเนี่ยไหนจังได
มันโมเมนจังสันได้พอมา อีนาคก็ได้ตายอีนาคมันออกลูกมันนี่เด้ลูกมันนี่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 ลูกมันกับเพ้อนี่นี่นี่
ลูกตายได้จังไดวะ
แม่น
มึงเสียอีที่หยดหลดมันบ่ตัวดอก
เสื้อจะนาเขาเลยว่าเขาไม่ได้ตัวแน่นอนอีนาคก็ได้ตายใช่ไหมเขาซาเขาเรื่องเนี่ยว่าเป็นความจริงเลย
เออ บ่มีตายรุ่นนี่ เออ
ว่าเสือนาคมาเนี่ย
นาก็บอกความจริงไอ้ฟังแน่ก่อนนะ
เออน่าเขาบอกความจริงก่อนนะ ไอ้มา
เป็นจังไดเนาะ
ความจริงแล้ว น้องน่ะผิดไข้ออก น้องผิดไข้ออก เขามาเอาน้องไป จริงๆแล้ว นาคว่าเป็นนาคคนนี้
เอ้า
นาคน่ะซื้อแหวว
เออ
อีแหวว มาบอกความจริงเกิดมาฟังกันดูแหวว
ความจริงแล้ว
หายเฮ็ดหยัง ว้าวนะแม่
พี่มา
มึงน่ะลืมโบทอีแหวว ว่าไป
ความจริงแล้ว มึงยอมรับซะ ว่ามึงกับกู
ว่ามึงกับกู ผิดใครอ่ะ
มึงก็เป็นจังซี่ไปได้
แม่ยาย
อยู่ไสล่ะ
แม่ยาย
ไปจังไหนต่อ
มาซอยทำแม่
ไม่ไงเขาผิดไพ่วะ
สิว่าให้ฟัง
มาไหน
เมียมึงมันตายแล้ว มันเป็นผีเนี่ยนั่นไป
มาเร็ว
ย้อนผู้เฒ่า ย้อนซุมนั่น
ย้อนมัน
ย้อนมัน มิฉะนั้น เราต้องตามหามัน ฆ่ามันให้เบิด
แม่น ซุมบ้านมันปากดี มันว่าเจ้าน่ะตายแล้ว เออ มันเอาเรื่องนี้ไปบอกผมมา เพราะฉะนั้นเราต้องฆ่ามันให้เบิด
ไป ไป ไปหาฆ่ามัน
แม่น บักแดงไปบ่เนี่ย
ไป บักแดงก็ต้องไป